สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้องมาดูรถคันเล็กของผมนะครับ ไถรอบสองครับ ไถนาน้ำนะครับ บางคนว่ารถคันเล็กจะไถนาน้ำได้ก่อนะครับ เป็นคูโบต้า L2002 รถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ ติดผานห้านะครับ ใบ 20 นิ้วนะครับ โอ้ย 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 นี่ครับ โอ้ ลองดูการทำงานนะครับ เอาครับ เอาครับ ไปดูครับ เดินโตยไปเลยนะครับ นี่ครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ขับเคลื่อนแต่ล้อหลังนะครับ นี่ไถซอดนะครับ ไถรอบสอง ไถนาน้ำนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้ผ่อกันนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนี่ครับ โอ้โห บางคนว่านาน้ำจะได้ก่อนะครับ รถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีแฮงฉุดดีครับ แรงฉุดดีมากนะครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อมาในราคาไม่ถึงแสนนะครับ นี่ นาน้ำได้ดีเลยนะครับ นี่ครับ หื้อปาพ่อแม่พี่น้องผ่อ เพื่อเรียกความมั่นใจนะครับ เรียกความมั่นใจว่า เอ๊ะ จะซื้อรถรุ่นนี้ดีก่อนะครับ ถ้าได้ขับเคลื่อนสี่ล้อยิ่งดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แต่ของผมนี่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ติดผานห้า ผานพรวนห้าใบ ใบละใบ 20 นิ้วนะครับ นี่ครับ มาไถพรวน รถเก่าญี่ปุ่นครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มันจะมีแฮงฉุดดีครับ แฮงฉุดนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับ แฮงฉุดนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ ผ่อครับ ซูมไปใกล้ๆ นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมก็ไถมั่งไว้ก่อนครับ แล้วก็จะเอารถคันใหญ่มาปั่นครับ เดี๋ยวเอารถคันเล็กมาไถนี่นะครับ คือขี้เกียจเปลี่ยน นี่ครับ ขี้เกียจเปลี่ยนโรตารี่ครับ ว่าโรตารี่ก็เอาติดรถคันใหญ่นะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนไถใส่นะครับ ก็เลยเอารถคันเล็กนี่ติดไถ มาไถรอบสองกันนะครับ นี่ครับ ผ่อครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้นะครับ นี่ครับ ต้องเลี้ยงผานด้วยนะครับ นี่ครับ ไปได้สบายๆ เลยครับ ผมมาใจ๊ดูนะครับ ผมมาใจ๊หลายปี๋แล้วนะครับ รถคันนี้ครับ โอ้ คล่องตัวมากครับ ถ้าเวลาขึ้นคันนาก็สบายๆ เลยครับ ว่าคันนาของผมก็บ่สูงนะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวดูผมรอบนะครับ เอาละครับ นะครับ คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ